สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถ volvo นะครับ รุ่น V70 P2 Van นะครับ ปี 2003 นะครับ ปี 2003 นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถสวยนะครับ สีเทานะครับ สีเทา ในเล่มลงเป็นสีเทานะครับ แต่บางคนอาจจะดูเป็นสีกรมท่าก็ได้นะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทะเบียนไม่ขาดเอกสารครบนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้ได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ เครื่องเสียง เพราะมากเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ล้อแม็กเป็นล้อเดิมขอบ 16 นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 2.3 เทอร์โบนะครับ 2,300 ซีซีเทอร์โบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้ดูในรถครับ นี่ครับ ภายในนะครับ ภายในสีเบจนะครับ สีครีมนะฮะคอนโซลนะครับ เรียบร้อย ให้ดูข้างหลังครับ ก็คู่มือ book service อะไรอยู่ครบนะครับ เบาะหนังแท้ด้วยนะครับ สภาพดีนี่แผงประตูนะครับ ก็ให้ดูข้างหลังนะครับ รถแวนก็จะเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้ หลากหลายนะครับ เที่ยวนะครับ ขนของ ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับภายใน ช่องนี้เป็นช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับ เบาะตรงนี้สามารถพับได้นะครับ พับได้ราบเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ สียังไม่ขาดนะครับ 67 ปีหน้าเลย สีเต็มนะครับ ครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ ท่อยางต่างๆก็เปลี่ยนเป็นซิลิโคนมาบ้างแล้วนะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ กุญแจแล้วก็มีรีโมทด้วยนะครับ เลขไมล์นะครับ ไมเลจก็จะอยู่ที่ ขอโทษทีครับรีวิวมันเปิด คาไว้ ไมล์อยู่ที่ 200,000 นะครับ 201,000 นะครับ นะครับ ไมล์อยู่ 201,000 นะครับ ชุดแผงหน้าปัดคอนโซลสวยงามนะครับ ตรงนี้หนังมีลอกนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ไปเก็บเอาทีหลังนะครับ รถขับขี่ได้ปกตินะครับขับทางไกลได้เลยนะครับ ไม่กินน้ำมันนะครับ ประหยัดอยู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้ในกล่องข้อความ inbox ได้เลยนะครับนะฮะ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง3นะครับ รถได้ที่ลำลูกกาคลอง3นะครับ สวยงามนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ